พี่น้องคนไทยเอ้ย มาช่วยข้อยแน่ ไฟไหม้ ไฟไหม้ มา
พี่น้องฟังออกบ่ครับ เบิ่ง ฟังเบิ่งครับ
ช่วยข้อยแน่
เดี๋ยวมาฟังอีกครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ เสียงนี่คุณ พี่น้องฝั่งไทยเหลืออดพี่น้องครับผมนะ อันนี้คือเหลืออดกับนักฮ้องลาวพี่น้องคนนี้เนาะ ที่เฮ็ดคลิปนะครับ โยงไทยตลอดนะครับผม ในขณะที่ประเทศไทยตอนนี้เจอวิกฤตหนักครับ เจอวิกฤตหนักนะครับ ในเรื่องของนะครับผม ตึกถล่มพี่น้องเอ๋ยนะครับ บ่เคยขอความช่วยเหลือจากประเทศลาวเลยนะครับผม แต่เป็นหยังนะครับ เนี่ยนะครับ ด่วนไฟไหม้บ้านนะครับ ร้องหาคนไทยช่วยด้วย พี่น้องไทยนะครับ นะครับผม พี่น้องเห็นแบบนี้มันเป็นจั่งใดครับผม ผมเดือดแทนเลยครับ มี FC ฝั่งไทยมาคอมเมนต์นะครับ มาทักมาหาผมเลยนะครับ ว่าบ่ไหวอีหลีครับ บ่าวนุฝากเตือนคนลาวแน่นะครับผม ฝากเตือนหนุ่มลาวคนนี้แน่นะครับ นักฮ้องคนนี้แน่นะครับ บ่ไหวอีหลีนะครับผม กับเฮ็ดคลิปแบบนี้นะครับผม ประเทศไทยเจอวิกฤตหนักนะครับผม แต่บ่เคยขอความช่วยเหลือจากไผ แต่นักฮ้องลาวคนนี้พี่น้องนะครับ เฮ็ดคลิปโยงไทยตลอดพี่น้องนะครับ คนไทยเพิ่นบ่ไหวอีหลีครับผม เพิ่นเหลืออดพี่น้องเอ๋ยนะครับ เพิ่นทักมาหาบ่าวนุ ฝากให้เตือนนะครับ หนุ่มคนนี้แน่นะครับผม ผมเคยเฮ็ดนะครับผม ผมเคยเห็นคลิปหนึ่งนะครับผมเนาะ เพื่อนผมได้ทำคลิปไปนะครับ แล้วก็หลายๆคนพี่น้องเอ๋ยนะครับ ยูทูบเบอร์ฝั่งลาวที่นำเสนอนะครับ ในช่องของหนุ่มลาวคนนี้นะครับ เป็นนักร้องพี่น้อง แต่ผมบ่เปิดหน้าดอกครับพี่น้องเนาะ ผมจะให้พี่น้องนะครับ พิจารณาเองนะครับ ว่าเคยเห็นบ่ครับ ช่องหนุ่มลาวคนนี้นะครับพี่น้อง เป็นนักฮ้องนะครับ แต่ล่าสุดนะครับผม หลังจากที่เงียบหายไปนะครับ ช่วงหนึ่งนะครับ โดนนะครับ ทัวร์หลายๆช่องนะครับ ไปโจมตีเพิ่นเนาะ เพราะว่าเฮ็ดคลิปนะครับพี่น้องนะครับ เฮ็ดคลิปเพื่อหวังยอดวิวซื่อๆพี่น้อง บ่มีข่าวที่เป็นข้อมูลจริงนะครับ เฮ็ดข่าวเพื่อนะครับผม เพื่อหวังยอดวิวซื่อๆนะครับ อันนี้นะครับผม นะครับ บ่ฮู้ว่าไปเอาคลิปมาแต่ทางไหนพี่น้องนะครับ มาบอกว่า นี่ครับผม ด่วนไฟไหม้บ้าน ร้องหาคนไทย หาคนไทยให้ช่วยครับพี่น้องไทย เดี๋ยวผมสิฟังเบิ่งพี่น้อง ว่ามีคนฮ้องให้ซอยแท้บ่ครับผม หรือว่าเป็นนะครับ เสียงของหนุ่มลาวคนนี้เฮ็ดขึ้นมาเองพี่น้อง มาฟังนำกันครับนะ ผม
บ้านหนองยาลุ่ม สองหลัง
พี่น้องนะครับ เบิ่ง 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 เบิ่ง
พี่น้องคนไทยเอ้ย มาช่วยข้อยแน่ ไฟไหม้ ไฟไหม้ มา
พี่น้องฟังออกบ่ครับ เบิ่ง ฟังเบิ่งครับ
ช่วยข้อยแน่
เดี๋ยวมาฟังอีกครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ เสียงนี่เหมือนเสียงเว้าเอานะครับผม เหมือนเสียงพากย์เอานะครับ เหมือนเสียงพากย์เอง เหมือนเสียงพากย์เองนะครับผม
มาช่วยข้อยแน่
อันนี้เสียง
พี่น้องคนไทยเอ้ย มาช่วยข้อยแน่ ไฟไหม้ ไฟไหม้ มาช่วยข้อยแน่
ตั๋วไผก็ตั๋วมันครับ ฟังเสียงต้นฉบับเขาเห็นบ่ครับ เขาเว้ากันบ่มีเลยพี่น้องนะครับ
สองหลังละ สองหลังละ
นี่ครับ เสียงต้นฉบับคลิปนะครับผม เว้ากันบ่มีว่าให้ซ่อยเหลือนะครับ ผมพิจารณาแล้วพี่น้องเอ๋ยนะครับ คลิปเสียงนี่แม่นเจ้าของช่องเป็นคนเว้านะครับ กล้าฟันธงเลยพี่น้องนะครับว่า นะครับ ผมกล้าฟันธงเลยครับพี่น้องนะครับ ว่าเจ้าของช่องนี่ครับผมเป็นคนเว้า 100% นะครับผม 100% เลยครับผมพี่น้องนะครับ เพราะว่าในคลิปนี้ผมฟังเบิ่ง ผมพิจารณาเลยครับว่าคนลาวเขาบ่ได้เว้าพี่น้อง เพราะว่าเขาเข้าใจดีนะ ว่าประเทศไทยนี่ก็เจอวิกฤตนะครับ เจอวิกฤต โอ้โหเนาะ ตอนนี้ก็กู้ภัยหลายๆนะครับ ประเทศเพิ่นมาซ่อยเหลือนะครับ แต่หนุ่มลาวคนนี้พี่น้องเห็นบ่ครับ เฮ็ดคลิปลงมื้อวานนี้ครับผมพี่น้องนะครับ ด่วนนะครับ ไฟไหม้ ฮ้องหาคนไทยช่วยด้วยนะครับ นี่ครับผม จะเฮ็ดคลิปแบบนี้ครับผม ไฟไหม้ฟาร์มงัวที่ลาว ด่วน ร้องลั่น ร้องหาหยังครับผมนะ อันนี้ผมแบบบ่เข้าใจเลยครับ ว่าเฮ็ดคลิปแบบนี้เพื่อหยัง ผมบ่ไหวเลยครับผมกับคอนเทนต์แบบนี้นะ สิไปโหลดคลิปหรือว่าสิไปเอาของไผมาก็อย่าพี่น้องนะครับ อันนี้แบบผมบ่ฮู้ว่าไปเอาข้อมูลมาแต่ไสนะ เนี่ยครับ เขมรนะครับ ด่วนไฟไหม้ตลาดที่เขมรหนัก ร้องกันสนุกเลย อะไรประมาณนี้นะครับ ด่วนไฟไหม้เขมรหนักร้องลั่นนะครับ จักไปได้ข้อมูลมาแต่ไสพี่น้องนะครับผม นี่ ตั้ง 1 ชั่วโมงนะครับ จักไหม้แต่ปีใด จักไหม้แต่ชาติใดก็บ่ฮู้นะครับ เอามาเฮ็ดคอนเทนต์ ทั้งที่เขมรกับพม่าเนี่ยเขาบ่ฮู้เรื่องหยังนำครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ ตอนนี้พม่าก็โดนวิกฤตนะครับ เรื่องของไฟไหม้นะครับ เห็นบ่ครับนี่ ไฟไหม้เวียดนามก็เอามาพี่น้องนะครับ ฮานงฮานอยนะครับผม นี่ครับ ช่วงหลังเมื่อกี้นี่โลนทัวร์หนักพี่น้องนะครับ ปิดช่อง เปลี่ยนช่องใหม่ ล่าสุดเปลี่ยนชื่อช่องนะครับผม นี่ครับ ด่วนไฟไหม้ตลาดที่เขมรพนมเปญนะครับ ทั้งที่คนเขมรเขาก็บ่ฮู้หยังพี่น้องนะครับ เขาบ่ฮู้เรื่องหยังเลยนะครับ แต่หนุ่มลาวคนนี้มาเฮ็ดคลิปแบบนี้พี่น้อง เพื่อดึงนะครับ นี่ครับ โอ้โหนะครับ แย่ๆนะครับ แบบนี้ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ไฟไหม้พม่าฮ้องลั่นนะครับผม ผมบ่เข้าใจเลยนะครับ ว่าเฮ็ดเพื่อหยัง เห็นบ่ครับ แต่ละคลิป แต่ละคลิปนี่ผมบ่ได้อิจฉาเลยครับพี่น้องที่ได้ยอดวิวนะ ผมบ่ได้อิจฉาเลยนะครับ ผมบ่ได้อิจฉาเลย แต่ผมรับบ่ได้พี่น้องนะครับ ผมรับบ่ได้ที่มาเฮ็ดแบบนี้นะครับ มันเสียความรู้สึก เสียคนลาวเฮานะครับ มาเฮ็ดคอนเทนต์แบบนี้พี่น้องนะครับผม ทั้งที่ประเทศไทยนะครับ ตอนนี้วิกฤตหนัก เพิ่นบ่ได้ขอความช่วยเหลือจากไผจักดีนะครับผม บ่ได้เรียกร้องนะครับ บ่ได้ฮ้องขอให้คนลาวมาซ่อยเนาะ ก็คือเพิ่นรักษานะครับ ด้วยบ้านเพิ่นเองพี่น้องนะครับ เพิ่นรักษาเลยบ้านตัวเองครับ ตอนนี้คนไทยแบบสามัคคีกัน ช่วยเหลือกัน ปรองดองกันนะครับ แต่หนุ่มลาว นักฮ้องลาวนะครับ คนนี้มาเฮ็ดคลิปเพื่อหยัง เดี๋ยวผมสิมาอ่านคอมเมนต์ให้เบิ่งพี่น้องนะครับ ผมสิเปิดคอมเมนต์ให้เบิ่งเลยครับพี่น้องเอ๋ย ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ อันนี้นะครับ นี่ครับผมพี่น้อง มาเบิ่งคอมเมนต์เลยครับ มาเบิ่ง มาเบิ่งครับพี่น้องเอ๋ย บ่อ่านคอมเมนต์บ่ครับนะ ผมบ่เข้าใจนะครับ ว่าหนุ่มลาวคนนี้เฮ็ดเพื่อหยังนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งคอมเมนต์นะ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับผม นี่ คนไทยบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของคนไทยนะครับ บอกนะครับ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับผมดีกว่านะครับผม นี่นะครับ รถดับเพลิง 200-200 คันอยู่ที่ไหนนะครับ นี่นะครับผม นี่ครับพี่น้อง คอมเมนต์บานเลยครับผม โอ้โห นะครับ เนี่ยเขาบอกว่าเรียกยอดวิวอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้ยังโลนกระแสไปหนักพี่น้อง แต่ล่าสุดยังคือเก่านะครับผม นี่ครับผม คนเห็นบ่ครับผม พี่น้องหลายๆคนก็บ่พอใจนะครับผม บ่ว่าไผเนาะ ผมก็ยังบ่พอใจคือกันนะครับ ว่าแล้วบ้านเฮาเด้คือบ่ช่วยเหลือกันพี่น้องนะครับ ประเทศไทยก็ยังเดือดร้อนนะครับผม ตอนนี้คนไทยยังเดือดร้อนนะครับ สิให้ไปซอย มันแม่นหน้าที่คนไทยบ่พี่น้องนะครับ ผมก็อยากถามหนุ่มลาวคนนี้คือกันนะครับ นี่เห็นบ่ครับผม เพิ่นว่า ไม่มีรถดับเพลิงก็ช่วยกันดับสิครับ นี่ครับผม นี่แหละครับผม เห็นบ่ หลายคนนะครับ นี่คนนี้บอกว่า คลิปนี้เก่าแล้วนะครับ เคยเห็นแล้วจำบ้านใช้มือได้ ดูจากช่องบ่าว นี่นะครับผม หลายๆอย่างนะครับ เปลี่ยนช่องใหม่เลยครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ คนนี้อาจสิฮู้จัก หลายๆคนอาจสิฮู้จักพี่น้องนะครับ หนุ่มคนนี้เนาะ ผมก็บ่ไหวนะครับผมนะ กับพฤติกรรม คือพี่น้องชาวไทยมาคอมเมนต์ผมนั่นแหละครับ ว่าหนุ่มคนนี้นะครับ มาเฮ็ดอีกแล้วนะครับผม มาสร้างวีรกรรมอีกแล้วนะครับ ล่าสุดที่ผมเห็นช่วงหนึ่งนะครับ โดนทั้งช่องมุมมองคนบ้านโจมตีนะครับ ว่าเฮ็ดคลิปแบบนี้มันบ่ไหวนะครับผม เบิ่งเลยครับผม นี่ครับผมนะ คือหลายๆคนเพิ่นบ่ค่อยโอเคพี่น้องนะครับผม เนี่ย ต่างคนต่างอยู่ดีกว่านะครับ อย่าเกี่ยวข้องกับไทยนะครับ พอไปช่วยจนไฟดับคนลาวก็ร่ำไห้นะครับผม ขอบคุณคนไทยแล้วก็นะครับ เป็นบัก เป็นอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะ นี่นะครับ หลายๆอย่างนะครับ นี่นะครับผม เพิ่นบอกว่าเรียกยอดวิวนะครับ บ่ไหวครับผม เฮ็ดพฤติกรรมแบบนี้เนาะ ผมบ่ไหวเลยครับ บ่ไหว บ่ไหวพี่น้องนะครับ กับหนุ่มคนนี้เนาะ การที่จะเฮ็ดคลิปนะครับผม มันมีข้อมูลความจริง ผมบ่ได้ว่านะครับ เฮ็ดข้อมูลแบบว่ามันตรงไปตรงมานะครับผม แต่อันนี้เหมือนหลอกคนเบิ่งนะครับผม หลอกให้คนเบิ่งมาหานะครับ สร้างเรื่องนะครับผม เพราะว่าตอนนี้นะครับผม ฝั่งไทยก็เจอวิกฤตหนักนะครับ ผมเห็นแล้วผมยังโอ้โหนะครับ แล้วประเทศไทยสิเอาเวลาไหนพี่น้องเอ๋ยมาซ่อยเจ้านะครับ นะครับผมนะ อันนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องเอ๋ยนะครับ ผมเห็นแล้วนะครับ ผมบ่โอเคกับช่องนี้นะ ถ้ามีปัญหาหยังนะครับผม ทักมาหาผมเลยนะครับ เจ้าของช่องนะ ผมพร้อมปะทะนะครับ ผมบ่โอเคเลยครับพี่น้องนะครับ กับเจ้าของช่อง ช่องนี้นะ ผมบอกเลยว่าผมบ่โอเค ถ้ามีปัญหาหยังผมบอกว่าทักมาได้นะครับ 24 ชั่วโมงนะครับผม ทักมาหาผมได้นะครับผมนะ อันนี้ฝากถึงเลยครับ ผมเหลืออดพี่น้องนะครับ ผมเคยเห็นนะครับ ที่ผ่านมาหนุ่มคนนี้ทำมาแล้วพี่น้องนะครับ หนุ่มคนนี้ทำมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดช่องนี้ให้ดูนะครับพี่น้อง ช่องนี้นะครับผมนะ คือหลายๆ คนทำมาแล้วนะครับพี่น้องเอ๋ย เนี่ยครับ ช่องมุมมองคนบ้านก็ทำ เคยทำคลิปหนุ่มคนนี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูพี่น้องนะครับ ช่องของเนี่ยครับ เดี๋ยวจะเห็น เดี๋ยวจะเปิดให้ดู คือไม่เข็ดไม่หลาบพี่น้องนะครับ หนุ่มคนนี้ทำอีกแล้วนะครับผม บ่ไหวครับผม แบบนี้บ่ไหวเลยครับ นี่ครับผม นี่ครับพี่น้องเอ๋ย ยูทูบเบอร์ลาวปั่นหัวคนไทยนะครับผม ไฟไหม้ที่ลาวนะครับ ขอความช่วยเหลือด้วยนะครับ นี่นะครับผม เดือนก่อนพี่น้องนะครับ เดือนก่อนยังบ่เข็ดบ่หลาบพี่น้อง มาใหม่อีกแล้วครับผมนะ โอ้โหนะครับ บ่ไหว บ่ไหวพี่น้องเอ๋ย ฝากนะครับผมนะ หนุ่มคนนี้ไปพิจารณาเด้อ ไปพิจารณาเด้อเจ้า ถ้าว่าอยากเดินวงการยูทูบนะครับผม ควรเฮ็ดให้มันตรงไปตรงมา บ่แม่นสิว่าเอาคลิปผู้อื่นมาแล้วมาปั่นนะครับ ให้คนอื่นเข้าใจผิดพี่น้องนะครับ คนลาวคือกัน ยูทูบเบอร์คือกันนะครับ ยูทูบเบอร์ลาวหลายๆ คนก็สิเสียหายนะครับ เพราะว่าแบบนี้พี่น้อง ปลาตัวเดียวเน่าเบิดข้องนะครับผม ฝากเตือนนะครับ คนไทยเจอเรื่องเจอราวนะครับพี่น้อง ผมชื่นชมเลยว่าเพิ่นบ่ขอความช่วยเหลือจากไผ แต่หนุ่มลาวคนนี้นะครับ บ่จักหน้าจักหลังพี่น้อง เฮ็ดคลิปเพื่อความม่วนความสนุกนะครับ บอกเลยว่าพี่น้องหลายๆ คนไปเยี่ยมยามโดยด่วนพี่น้องเอ๋ย ไปทักทายหนุ่มคนนี้เนี่ยครับผมว่านะครับ ฝากเตือน ถ้ายังเฮ็ดคลิปนี้อีกพี่น้องนะครับ ผมบอกเลยว่าหลายคนนะครับผม เดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลให้หมู่เพื่อนยูทูบเบอร์ผมนะครับ จัดการนะครับพี่น้อง โอเคครับผมเนาะ คลิปนี้นะครับ คนไทยเหลืออดนะครับผม ฝากบอกผมนะครับ มาสอนหนุ่มคนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้พี่น้องเอ๋ยนะครับผม ผิดพลาดประการใดผมขอโทษขออภัยนะครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สบายดีครับ